สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูจะพานักเรียนมาทำตัวชี้วัดประเมินปลายภาคเรียนนะคะ ของภาคเรียนที่สอง วิชาวิทยาศาสตร์ ให้นักเรียนเตรียมข้อสอบวิชาวิทยาศาสตร์ขึ้นมานะคะ อ่า เมื่อนักเรียนเตรียมขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วนะคะ สิ่งแรกที่นักเรียนต้องทำก็คือเขียนชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยนะคะ สิ่งสำคัญเลยนะคะ ชื่อชั้นเลขที่นะคะ อ่า ต่อไปคุณครูจะมาพาไปทำข้อสอบทีละข้อเลยนะคะ อ่า ข้อสอบจะมีทั้งหมดสองตอนด้วยกันนะคะ ตอนที่หนึ่งจะเป็นกากบาทสิบข้อสิบคะแนนนะคะ ตอนที่สองจะเป็นอัตนัย ก็คือข้อเขียนนั่นเอง ห้าข้อห้าคะแนนนะคะ อ่า มาดูข้อที่หนึ่งกันเลยค่ะ ข้อหนึ่ง สิ่งใดมีพลังงานความร้อน สิ่งใดมีพลังงานความร้อน กอไก่ดวงอาทิตย์ ขอไข่ดวงจันทร์ คอควายดวงดาว อ่า อะไรมีพลังงานความร้อนคะ กอดวงอาทิตย์ ขอดวงจันทร์ คอดวงดาว เมื่อทราบคำตอบแล้วกาลงไปได้เลยค่ะ ข้อที่สอง เรามองเห็นดวงจันทร์เวลาใด เรามองเห็นดวงจันทร์เวลาใด กกลางวัน ขอกลางคืน คอทุกเวลา อ่า เรามองเห็นดวงจันทร์ได้ตอนไหนคะ กอไก่กลางวัน ขอไข่กลางคืน คอควายทุกเวลา ต่อไปข้อที่สาม ดาวดวงใดมีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ อ่า เราเนี่ยอาศัยอยู่ที่ใดคะ อ่า เราอาศัยอยู่ดาวดวงใด กอไก่โลก ขอไข่ดวงอาทิตย์ คอควายดวงจันทร์ อ่า สิ่งมีชีวิตก็คือมนุษย์เรานี่แหละ อาศัยอยู่ที่ไหนคะ กอไก่โลก ขอไข่ดวงอาทิตย์ คอควายดวงจันทร์ ต่อไปข้อที่สี่ ดาวดวงใดไม่มีแสงในตัวเอง ดาวดวงใดไม่มีแสงในตัวเองก็คือดาวไม่มีแสงออกมานะคะ กอไก่ดวงอาทิตย์ ขอไข่ดาวเหนือ คอควายดวงจันทร์ อ่า ดาวดวงใดไม่มีแสงสว่างในตัวเอง กอไก่ดวงอาทิตย์ ขอไข่ดาวเหนือ คอควายดวงจันทร์ ต่อไปข้อที่ห้าค่ะ ดาวดวงใดมีแสงสว่างในตัวเอง อ่า ดาวดวงใดมีแสงเปล่งประกายออกมาคะ กอไก่โลก ขอไข่ดวงจันทร์ คอควายดวงอาทิตย์ กอไก่โลก ขอไข่ดวงจันทร์ คอควายดวงอาทิตย์ อ่า ต่อไปข้อที่หกค่ะ ข้อที่หก ดวงอาทิตย์มีลักษณะอย่างไร ดวงอาทิตย์มีลักษณะอย่างไร กอไก่วงกลม ขอไข่สามเหลี่ยม คอควายวงรี กอไก่วงกลม ขอไข่สามเหลี่ยม คอควายวงรี ข้อที่เจ็ด บริเวณใดที่นักเรียนจะพบหิน บริเวณใดที่นักเรียนจะพบหิน กอไก่ตู้เสื้อผ้า ตู้เสื้อผ้ามีหินไหมคะ ขอไข่ห้องครัว อ่า ห้องครัวเรามีหินไหม หรือคอควายภูเขา อ่า ไปภูเขาจะพบหินไหมคะ อ่า ไปที่ไหนเราจะพบหิน กอไก่ตู้เสื้อผ้า ขอไข่ห้องครัว คอควายภูเขา ต่อไปข้อที่แปด ข้อใดคือลักษณะของหิน ข้อใดคือลักษณะของหิน หินมีลักษณะอย่างไร กอไก่อ่อนนุ่ม ขอไข่แข็ง คอควายแตกง่าย กอไก่นุ่ม ขอไข่แข็ง คอควายแตกง่าย ต่อไปค่ะ ข้อที่เก้า ข้อใดเป็นลักษณะของหินที่สามารถสังเกตด้วยตาเปล่า อ่า อะไรที่เราที่สามารถเห็นหินด้วยตา อ่า กอไก่น้ำหนัก อ่า เราใช้ตามองก็รู้เลยว่าหินน้ำหนัก ห้ากิโลอย่างนี้ใช่ไหมคะ อ่า หรือขอไข่ส่วนประกอบของหิน เราใช้ตาเราก็สามารถรู้ได้เลยใช่ไหมคะว่าหินมีอะไรเป็นส่วนประกอบบ้าง หรือขอควายสี ใช้ตามองก็รู้เลยว่าเป็นสีอะไร สีแดง สีดำ สีน้ำตาล นี่ อ่า ข้อใดเป็นลักษณะของหินที่สามารถสังเกตด้วยตาเปล่า อันไหนที่เราสามารถสังเกตได้ด้วยตาคะ กอไก่น้ำหนัก ขอไข่หิน เอ่อ ขอไข่ส่วนประกอบของหิน หรือคอควายสี อ่า และข้อสุดท้ายค่ะ ข้อที่สิบ สิ่งใดทำมาจากหิน อ่า สิ่งใดทำมาจากหิน กอไก่ครก ขอไข่สมุด คอควายแก้วน้ำ อ่า กอไก่ครก ขอไข่สมุด คอควายแก้วน้ำ อ่า เมื่อนักเรียนทำเสร็จทั้งสิบข้อแล้วนะคะ ต่อไปเราจะไปดูตอนที่สองกันนะคะ อ่า ตอนที่สองง่ายมากเลยค่ะ อ่า เขาบอกให้นักเรียนเลือกคำ อ่า ดวงจันทร์ จอจาน ดวงจันทร์วงเล็บจอจานก็คือให้นักเรียนเลือกคำ ถ้าเป็นดวงจันทร์คำตอบเป็นดวงจันทร์ให้เติมจอจาน หรือดวงอาทิตย์ ถ้าคำตอบเป็นดวงอาทิตย์ให้เติมอ อ่างนั่นเองนะคะ อ่า ลงในช่องว่างข้างหน้านะคะ อ่า ถ้าคำตอบเป็นดวงจันทร์ให้เติมจอจาน ถ้าเป็นดวงอาทิตย์ให้เติมออ่าง อ่ะ ข้อที่หนึ่งค่ะ มาเลยค่ะ อ่ะ พลังงานความร้อน อะไรมีพลังงานความร้อนคะ ดวงจันทร์หรือดวงอาทิตย์ ถ้าดวงจันทร์เติมจอจาน ดวงอาทิตย์เติมออ่างค่ะ อ่า ความร้อนนะคะ อะไรมีความร้อนคะ ต่อไปข้อที่สอง ไม่มีแสงสว่าง ไม่มีแสงก็คือดวงจันทร์หรือดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์คือจอจาน ดวงอาทิตย์คือออ่าง เติมลงไปเลยค่ะ ข้อที่สาม เปลี่ยนรูปร่างในแต่ละคืน อ่า เขาก็บอกอยู่ว่าในแต่ละคืนแสดงว่าอยู่ในเวลากลางคืน อ่า ดวงจันทร์หรือดวงอาทิตย์คะ อ่า ดวงจันทร์เติมจอจาน ดวงอาทิตย์เติมออ่างค่ะ ต่อไป มีพื้นผิวขรุขระเป็นหลุมเป็นบ่อ อ่า อะไรมีพื้นผิวขรุขระเป็นหลุมเป็นบ่อ ดวงจันทร์หรือดวงอาทิตย์คะ อ่า ดวงจันทร์เติมจอจาน ดวงอาทิตย์เติมออ่างค่ะ ต่อไปข้อที่ห้า มองเห็นได้ในเวลากลางวัน อ่า อ่า มองเห็นได้ในเวลากลางวันก็คืออยู่ในเวลากลางวันนั่นเอง อะไรมีเว อะไรอยู่ในเวลากลางวันคะ ดวงจันทร์หรือดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์คือจอจาน ดวงอาทิตย์คือออ่างค่ะ อ่า เมื่อนักเรียนทำเสร็จทั้งห้าข้อแล้ว ตรวจทานให้อีกทีนะคะ อ่า แล้วนักเรียนเก็บข้อสอบไว้อย่างดี แล้วนำมาส่งคุณครูในวันที่ เจ็ด แปด และ เก้า นะคะ อ่า จะวันที่ เจ็ด หรือวันที่ แปด หรือวันที่ เก้า แล้วแต่สะดวกนะคะ ห้ามเกินวันที่ เก้า นะคะ คลิปนี้มีแค่นี้ไว้เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ